หนูจินนี่นะคะ หนูเป็นน้องสาวของพี่แจ็ค พี่ซัน แล้วก็พี่เหมย พวกเราเคยเป็นครอบครัวใหญ่ แต่ป๊าป๊ามีหม่าม้าสองคน พี่ๆ แล้วก็ลูกน้องของพ่อ แต่ตอนนี้เหลือแค่หนูกับพี่แจ็ค หม่าม้าป๊าป๊าก็ตายไปแล้ว พี่ซันก็ติดคุก พี่เหมยก็หนีออกจากบ้าน ตอนนี้เองพี่แจ็คก็เปลี่ยนไป หนูพยายามจะเข้มแข็งเพื่อไม่อยากให้ใครมาเป็นห่วง เพราะสุดท้ายเราก็ต้องอยู่ตัวคนเดียวให้ได้ จะได้ไม่เป็นภาระใคร ตอนนี้พี่ซันก็ออกจากคุกแล้ว หนูแอบหวังว่าอะไรจะดีขึ้นนะ แต่ดูพี่ซันก็คิดแต่จะแก้แค้นให้พ่อ หนูก็ไม่รู้หรอกว่าต่อไปจะเป็นยังไง